เชื่อว่าทุกคนเกลียดสามประโยคนี้ รู้เท่าไม่ถึงการ อารมณ์ชั่ววูบ และลูกฉันเป็นคนดี มันเป็นคำแก้ตัวที่เชย ขาดการไตร่ตรองมาก่อน ยิ่งคนเราอายุมากขึ้น ก็ต้องยิ่งมีความรอบคอบ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ แต่บางคนที่บกพร่องในด้านนี้ จนทำให้เกิดรวม ห้า บุคคลกรรมตามสนองสะใจสะใจ part ที่ สิบสอง อันดับที่ห้าการประท้วงที่ดีคือสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงและแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์กับกลุ่มนักเคลื่อนไหว แปด คนประท้วงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ประเทศเยอรมันโดยเข้าไปในพิพิธภัณฑ์รถพอร์เช่จากนั้นทากาวตาช้างติดมือข้างหนึ่งและติดกับพื้นเพื่อแสดงความไม่พอใจเรื่องออโตบานสำหรับคนที่ยังไม่รู้ออโตบานเป็นทางหลวงในประเทศเยอรมันที่ขึ้นชื่อว่าเรียบที่สุดในโลกระยะทาง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรและอนุญาตให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้กลุ่มนักเคลื่อนไหวเชื่อว่าด้วยเหตุผลนี้ออโตบานคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและการที่เอากาวมาทามือติดกับพื้นจะเป็นผลปรากฏว่าทางพิพิธภัณฑ์ไม่เรียกตำรวจหรือไล่พวกเขาออกไปพวกเขาไม่สนใจบอกให้พนักงานทุกคนกลับบ้านให้หมดปิดฮีตเตอร์ปิดไฟทิ้งให้คนประท้วงอยู่แบบนั้นไปกลุ่มผู้ประท้วงก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพวกเขาเอามาแค่กาวกับมือถือไม่มีอะไรให้กินนั่งหนาวอย่างนั้นลุกไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้จนปวดแขนปวดก้นกันไปหมดโทรไปสั่งอาหารรปภ.ก็ไม่ให้เข้าโชคดีที่พวกเขามากันแปดคนและอีกสองคนไม่ได้ทากาวติดพื้นด้วยกลับกลายเป็นเพื่อนสองคนต้องคอยดูแลเพื่อนอีกหกคนที่ขยับไปไหนไม่ได้ให้เพื่อนไปกรอกก๊อกน้ำมาให้กินและต้องทำธุระหนักเบาบนกระบะทรายแมวเป็นแบบนั้นอยู่หนึ่งวันเต็มๆจนกระทั่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมทางพิพิธภัณฑ์ก็ส่งตำรวจและรถพยาบาลมาช่วยพวกเขาออกไปสภาพร่อแร่อ่อนเพลียถูกจับข้อหาบุกรุกสถานที่ประท้วงสันตินะแต่บอกเลยไม่สร้างสรรค์อันดับที่สี่เรามักจะถูกเพื่อนแกล้งตอนเด็กๆโดยเหตุผลเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องราวในปี สองพันสิบเก้า ของเด็กที่ใช้ชื่อริดิตว่า ฟรัมปี้ฟังกัส เขามีน้องชายเบบีที่ต้องดูแลและลูกของเพื่อนบ้านชอบมาชวนออกไปเล่นซึ่งเขาไม่สามารถออกไปเล่นได้ต้องดูแลน้องชายเด็กพวกนั้นไม่พอใจเลยมาก่อกวนกดกิ่งหน้าบ้านแล้ววิ่งหนีจากนั้นก็เริ่มขว้างก้อนหินใส่บ้านของเขาทำแบบนั้นอยู่สองอาทิตย์จนกระทั่งหน้าต่างแตกฟรัมปี้มีงานอดิเรกเป็นทำฟาร์มมดเขาจึงเอามดคันไฟทั้งรังไปปล่อยไว้ในสวนข้างบ้านตรงที่เด็กพวกนั้นชอบหยิบหินขว้างผ่านไปเพียงหนึ่งคืนเขาได้ยินเสียงหินกระทบกำแพงอยู่ สองสาม ครั้งจากนั้นเสียงกรีดร้องเด็กสองคนนั้นถูกมดคันไฟกัดทั้งแขนและขาร้องด้วยความเจ็บปวดและวิ่งหายไปอย่างรวดเร็วแทนที่เรื่องจะจบเด็กสองคนนั้นกลับมาแอบขโมยของเล่นหน้าบ้านเขาอีกแต่ฟรัมปี้มีไม้ตายอีกอย่างหนึ่งเขาไม่เพียงแต่เลี้ยงฟาร์มมดเขาเลี้ยงฟาร์มปลวกด้วยฟรัมปี้ก็เลยจัดฉากเอากระเป๋าใส่ของเล่นและหนังสือไปวางไว้หน้าบ้านเทรังปลวกลงไปและก็รอผ่านไปเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นกระเป๋าใบนั้นก็หายไปหลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ฟรัมปี้ก็เริ่มสังเกตเห็นบ้านสองหลังในหมู่บ้านหุ้มไปด้วยถุงเต็นท์กักกั้นเพื่อฉีดยาฆ่าแมลงรู้เลยว่าเด็กสองคนนั้นบ้านอยู่ไหน ปรากฏว่าปลวกได้กระจายตัวไปทำรังในบ้านของพวกเขา กัดกินไม้และเฟอร์นิเจอร์อย่างเมามัน คาดว่าพวกเขาใช้บริการบริษัทกำจัดแมลงพ่นบ้านทั้งหลัง เสียเงินไปทั้งหมด สามพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่น บาท เป็นการล้างแค้นที่แยบยลจริงๆ อันดับที่สามใครที่เป็นพี่ชายคนโตก็จะเข้าใจความรู้สึกที่ถูกลำเอียง เป็นพี่ต้องรักน้อง แต่น้องมันไม่น่ารักไง หลายคนน่าจะเจอ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจาก Reddit ต่างประเทศกับคนที่ชื่อว่าไรแอน กับน้องชายฝาแฝดที่ชื่อว่าเซบาสเตียน พวกเขาเติบโตมาด้วยกัน แต่เซบาสเตียนเป็นลูกคนโปรด ทำให้ไรแอนถูกต่อว่าและโบยความผิดมาตลอดพออายุ สิบแปด ไรแอนค้นพบว่าตัวเองเป็นไบเซ็กชวลและคบกับเพื่อนร่วมชั้น ซึ่งเซบาสเตียนไปเห็นเข้าจึงรีบไปฟ้องพ่อแม่ให้ไล่เขาออกจากบ้านทันที ทำให้ไรแอนต้องออกมาใช้ชีวิตเองตั้งแต่อายุ สิบแปด ผ่านไป สิบ ปี ไรแอนทำการทำงานและแต่งงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง ไรแอนได้รับสายจากญาติบอกให้เขารีบมาที่โรงพยาบาลด่วนๆ เขาได้พบกับพ่อแม่มีสีหน้าดีใจมากๆ หลังจากไม่ได้พบหรือคุยกับเขามานานตั้ง สิบ ปี ปรากฏว่าด้วยความที่น้องชายของเขาถูกเอาใจเป็นพิเศษใช้ชีวิตหรูหราปาตังก้า ทำให้เขามีอาการไตวายและต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตด่วนๆ ซึ่งเขาต้องรอคิวนานถึง สามถึงสี่ เดือน เนื่องจากพวกเขาเป็นฝาแฝดกรุ๊ปเลือดตรงกันผ่าตัดได้ทันที แต่เหมือนพวกเขาจะลืมในสิ่งที่พวกเขาทำกับไรแอนไป แต่ก่อนไม่เคยเห็นหัว ตอนนี้จะมาขอไต ไรแอนตอบกลับสั้นๆว่าไม่ และเดินจากไปแบบเท่ๆ ปล่อยให้น้องชายตัวเองนอนตัวเหลืองต่อไปอันดับที่สอง เรานั่งทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวัน ตอนกลางวันกะจะกินขนมหรืออาหารที่เตรียมมาสักหน่อย แต่กลับถูกขโมยไปจากตู้เย็นซะอย่างนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันแปด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กับคนที่ชื่อว่ากุสตาฟเซน เขาเป็นพนักงาน call center เงินเดือนก็ไม่เยอะเท่าไหร่พอเลี้ยงชีพ สภาพแวดล้อมการทำงานไม่ค่อยดี ชอบมีคนขโมยอาหารกลางวันคนอื่น เพื่อประหยัดเงินตัวเองกูซาฟสเตนก็เริ่มต้นด้วยการติดชื่อตัวเองลงบนกล่องอาหาร แต่ก็ไม่เป็นผล ยังคงถูกขโมยอยู่ดี และก็จับไม่ได้ว่าใคร เขาจึงเริ่มแก้เผ็ดด้วยการใส่ซอสเผ็ดในอาหาร และเอานมหมดอายุมาวางล่อ เพราะถ้าคนที่ขโมยไปกินเผ็ด เขาจะมากินนมกรบ แต่มันก็ไม่สามารถหยุดหัวขโมยได้ แถมเพื่อนๆในบริษัทก็ไม่มีใครออกอาการเลยกูสตาฟเซนเหลืออด ก็เลยเอายาเบื่อหนูผสมอาหารใส่กล่องไปวางไว้ในตู้เย็น และติดป้ายเตือนไว้ว่าห้ามกินมียาเบื่อหนู คิดว่าแผนการนี้จะหยุดยั้งหัวขโมยอาหารกลางวันได้หรือไม่ ปรากฏว่าไม่ หัวขโมยคิดว่ามันเป็นมุกตลก หยิบไปกินทั้งกล่อง มีเพื่อนร่วมงานหญิงรายหนึ่ง ลงไปกองกับพื้น อาเจียนเป็นเลือด นอนดิ้นทุรนทุราย ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและรักษาไว้ได้ทัน แต่ตับไต ลำไส้เสียหายอย่างหนัก เธอคงไม่กล้าขโมยอาหารกลางวันใครกินอีกแน่นอน และบริษัทก็ไม่รู้ด้วยว่าอาหารกล่องนั้นเป็นของใคร กุสตาฟเซนก็รอดตัวไป อันดับที่หนึ่ง อันดับนี้ไม่ใช่เรื่องของใครที่ไหน แต่เป็นของคนพากย์เอง เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมกำลังว่างงาน เลยหางานแถวๆบ้านทำ และผมก็ได้ไปสัมภาษณ์กับบริษัทรับออกแบบและทำป้าย เจ้าของขอให้ผมทำงานให้กับเขาชั่วคราวเป็นเวลา สิบ วัน ผมตกลงราคากับเขาที่ หนึ่งหมื่น บาท เขาก็ตกลง หน้าที่ของผมคือออกแบบป้ายไวนิล ทำนามบัตร และคอยตอบไลน์ร้าน ผมเริ่มทำงานตามปกติ ผ่านไป สอง วัน ก็ไปทวงถามเรื่องสัญญาการว่าจ้าง เขาก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าบัญชีไม่อยู่ ทำไปก่อนเดี๋ยวจัดการให้ จนถึงวันที่ ห้า ผมก็ไปทวงถามเรื่องสัญญากับค่าแรง เขาบอกว่าค่าแรงจะจ่ายให้เมื่อทำงานครบ สิบ วัน สัญญาเสร็จแล้วแต่ลืมเอามา พอทำงานไปจนถึงวันที่ สิบ ผมก็เก็บไฟล์งานเรียงตามวันที่ ชื่อข้อมูลการติดต่อให้เขาทั้งหมด ปรากฏว่าผมได้รับลูกค้าไปทั้งหมด สามสิบสี่ เจ้า เก็บเงินและเคลียร์งานจบไป ยี่สิบเอ็ด เจ้า ที่เหลือเก็บมัดจำไว้ได้หมด ผมไปขอค่าแรง เขากลับต่อรองขอจาก หนึ่งหมื่น เหลือ ห้าพัน ผมก็ตกลง เขาบอกจะโอนให้สิ้นเดือน จากนั้นไล่ผมออกจากบริษัท บอกอย่ากลับมาอีก ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับข้อหาบุกรุกสถานที่และทำลายทรัพย์สิน อ้างอีกว่าเป็นลูกน้องนักการเมือง ทำเอาผมสตันยกใหญ่ และก็เป็นไปอย่างที่คิด สิ้นเดือนแล้วเขาก็ไม่โอนเงินให้ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยไปฟ้องกรมแรงงาน เขาขู่กลับมาว่าจะฟ้องหมิ่นประมาท ผมก็เลยแถมให้ด้วยการไปแจ้ง Adobe เถื่อน แจ้ง Windows เถื่อน แจ้งประกันสังคมและสรรพากร เนื่องจากพนักงานบัญชีเก่ามาเปิดเผยว่าเขาหักประกันสังคมลูกจ้าง และเก็บเงินไว้ใช้เองหลายแสนบาท และหนีภาษีมานานนับปี ตัดภาพมาวันนี้ นี่ก็คือสภาพบริษัทนั้นครับ หายไปทั้งบริษัทเพราะแค่เงิน ห้าพัน เล่นกับใครไม่เล่น อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์กรรมตามสนองสะใจสะใจให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub ติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกพฤหัสกับเสาร์ พบกันใหม่ได้อีกใน part หน้า สวัสดีครับ